นี่ชุดพระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่ากบ
โอ้โหพี่พี่ตลับเพชรเกือบทุกใบเลยอะ
พี่
ผมเห็นพี่โดนขโมยกล้องไปอะวันนี้เลยผมเอามาแบ่งให้พี่สามตัวให้พี่ลองเลือกดูก่อนคนนั้นแม่งเด็ดจริงๆเอาของพี่ได้ อ่ะพี่ผมมีมาให้สามตัว
โอ้พี่โคตรเสียดายเลยโอ้โหแล้วพี่ใช้มาสิบกว่าปีอ่ะ
เอาเดี๋ยวพี่ลองส่องอันนี้ดูก่อนเดี๋ยวว่าพี่ชอบตัวไหน
อันนี้ไซส์หมดเลยนะ
ใช่อันนี้จีน่าพี่
อ่าตัวนี้แหละที่พี่ ใช้ประจำมากบ
จีน่ามีสองตัวนี้ไซส์เทาธรรมดาครับ
ไซส์ธรรมดานะพี่ต้องลองส่อง
แต่อันของพี่อะ ดี งั้นหยิบง่ายๆเลยนะพี่แบบ
โดนเหมือนตั้งใจหรือเปล่าวะ แต่ถ้าไม่ตั้งใจก็เอามาคืนพี่แล้วกันนะพี่ไม่ว่าอะไรหรอกขอให้ได้คืน อืมเดี๋ยวพี่ลองส่องดูนะกล้องนี้มันขึ้นอยู่กับความถนัดนะ
<laughs> พี่ลองส่องดูเลยครับพี่ ถ้าเข้าตาใครมันก็โอเคหมดนะพี่กล้องอะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ลองส่องตรงนี้ดู
พี่ อิติเสริมฐานเหรอพี่
วัดป่าไง
โอ้โห ทีเด็ดเลยนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ให้ดู องค์นี้กบยังไม่เคยดูอ่ะ
เสริมฐานชาติแดงเหรอพี่
ทาชาติแดงกบ
โอ้โหหายากด้วย
ชัดทุกอันเลย อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้สภาพดีหน่อยนะ
อันนี้สภาพดีเลยผมซื้อมาหมื่นกว่าผมมาพี่แปดพันแล้วกันผมใช้มาพักหนึ่งแล้ว
ตัวนี้แปดพันใช่ไหม
ใช่พี่
ตัวที่แล้วพี่ก็ซื้อมาหมื่นหก
นั่นแหละผมก็ซื้อมาหมื่นกว่าบาทแต่ผมใช้มาพักหนึ่งแล้วแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกผมมีสามตัวไง
เดี๋ยวลองส่องเหรียญเนี่ยอ่ะกบลองดูนี้
อ่ะโอเคพี่ อือหือพี่สวยใหญ่ล่ำ ชาติแดงเนี่ย สร้างน้อยใช่ไหมพี่ที่เจอที่เป็นชาติแดงเนี่ยพี่
อิติชาติแดงเหรอกบ ไหนพี่ดู อิติเสริมฐานชาติแดง องค์นี้สร้างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะกบ
สี่ร้อยเก้าหก
องค์เนี้ย พบเห็นน้อยนะ
ก็นั่นน่ะผม
พบเห็นหลัก
ไม่ค่อยเจออะ
หลักสิบองค์นะแบบนี้ อิติเสริมฐานสะดือใหญ่
สีเสริมฐานสะดือใหญ่
เพราะว่ารุ่นนี้จะมีสะดือเล็กด้วยนะพิมพ์เสริมฐานเนี่ย แต่ว่าองค์เนี้ยพิเศษก็คือว่า เขาจะมีทาชาติแดงด้วยไง ปิดทองทาลักปิดทองทาชาติแดงที่เราเห็นแดงๆเนี้ย คือชาติ
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้ราคาก็จะสูงกว่า
แบบเนี้ยยันหลังมีสองแบบไหมพี่
ยันหลังอันนี้ยันเล็ก
อ๋อ
หลังยันอิติเล็ก
ยันอิติเล็ก
ใช่
คืออันนี้ท็อปสุดแล้วใช่ไหมพี่
ไม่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  ถ้าท็อปสุดต้องเป็นสะดือเล็ก
อ๋อเข้าใจละ
เขาเรียกว่าพระปิดตาพิมพ์เสริมฐาน สะดือใหญ่หลังยันอิติเล็ก
อ๋อคือสองสี่เก้าหกใช่ไหมพี่นี่
ใช่ถ้า
อืม
ถ้าท็อปสุดก็จะเป็นพระพิมพ์เสริมฐานสะดือเล็ก หลังยันอิติเล็ก
อ๋อ
เพราะว่าอิติอ่ะยันอิติข้างหลังอ่ะ จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ไง ถ้าตัวเล็กเรียกว่า
เข้าใจแล้วพี่
ยันอิติเล็ก แม่พี่ไม่ดิพี่ไม่มีอ่ะดิยันอิติใหญ่อะกบเฮ้ยแต่พี่มีนี้กบจะดูไหม
อะไรอะพี่
นี่ นี่กบดูไหม
อ๋อห้อง
อ้าวกบมาขยับหน่อยขยับหน่อย นี่ชุดพระปิดตาหลวงปู่เฮียงวัดป่ากบ
โอ้โหพี่พี่ตลับเพชรเกือบทุกใบเลยอะ
อันนี้กบว่าอะไรเนี่ย สะดือเล็ก
อันนี้อันนี้สะดือเล็กพี่
ใช่สะดือเล็กเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้โห
อ่ะอันนี้กบว่าอะไรองค์นี้ องค์นี้ก็พิมพ์สะดือเล็กเนี่ยอ่ะกบดู
โอ้โหพี่โอ้โหพระชุดนี้สุดยอดจริงๆพี่
เฮ้ยกบอย่าเพิ่งนี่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 องค์นี้ก็เป็นสะดือใหญ่ ยุคต้นเนี่ย
ว้าวโอ
เนี่ยสะดือใหญ่ยุคต้น
้
หลังยันเอ้ยหลังพิมพ์สะดือเล็ก
โหพี่พระ
ส่วนองค์นี้นะกบเนี่ย
พระชุดนี้สุดทุกองค์เลยอ่ะ
อันนี้พิมพ์เม็ดบัว อันนี้เขาเรียกพิมพ์เม็ดบัวปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พิมพ์เม็ดบัวนี่เป็นพระปิดตา พิมพ์แรกของวัดป่าเลยนะ
อ๋อคือ
เริ่มต้นพระปิดตาครั้งแรกปีสองสี่เก้าห้าใช่ไหมแต่พิมพ์แรกที่ทำก็คือพิมพ์เม็ดบัวนี้แหละ
เก้าห้าอ่ะ ก็คือเม็ดบัวพิมพ์แล้วก็ไปเป็นหลังตะแกรงอย่างนี้ถูกไหมพี่
อ่าใช่ใช่ก็คือว่า
อ๋อ
ตอนแรกอ่ะ อ่าทางวัดอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาไม่ ไม่ชำนาญเรื่องพระพูดง่ายๆไม่ชำนาญเรื่องพระเครื่อง
อื ม
เขาอยากทำพระปิดตา ทำไมถึงอยากทำพระปิดตาเพราะว่า อ่าหลวงปู่อ่ะเขามีผงหลวงปู่ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน
แกะอ๋อ
อยู่จำนวนหนึ่งเขาก็เลยอยากทำพระปิดตา ที่เหมือนเจ้าของผงก็คือหลวงพ่อแก้ว
อืม
แต่ว่า เนื่องจากว่า ท่านอาจจะไม่เคยเห็น พระหลวงพ่อแก้วก็ได้มั้ง พระอาจารย์แฟ้มคนทำพระเขาก็เลยออกแบบมาเป็นพิมพ์นี้
อืมเข้าใจ
พอออกมาเป็นพิมพ์เม็ดบัวเนี่ย เอาไปให้หลวงปู่เฮียงดู หลวงปู่เฮียงบอกว่าขนาดเล็กไปหน่อยนะ เขาก็เลยขยายพื้นออกมาเห็นไหมเห็นหลังตะแกรงไหม
อ๋อโอ้
พิมพ์ทรงของหลังตะแกรงก็จะเป็นปิดตามหาอุดแบบเนี้ย คือปิดทวารด้วยเนี่ยใช่ป่ะ
โหใช่เลยก็คือเหมือนเอาพิมพ์แบบเนี้ยแต่เพิ่มปีกให้กว้างขึ้น
อ่าเพิ่มปีกมาแล้วก็
อ่าทำหลังเป็นหลังตะแกรง
ด้านหลังอ่ะเจตนาตอนแรกอ่ะอยากทำเป็นลายผ้า ก็ไม่รู้ทำไมถึงอยากทำเป็นลายผ้า
อืม
แต่พอทำเป็นลายผ้าแล้วไม่สวย ก็เลยเปลี่ยนเป็นหลังตะแกรง
อ๋อแล้วเม็ด
พระชุดนี้เนี่ยมวลสารที่ ส่วนผสมที่สำคัญเน่ยเป็น ผงหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะ
โอ้โห
ชุดเนี้ย
ว่าแล้วทำไมหายากมากพี่แล้วเม็ดบัวเนี่ยสร้างเยอะไหมครับพี่
เม็ดบัวจำนวนการสร้างประมาณหนึ่งพันองค์
โอ
ประมาณนะ
้ แล้วรักแดงแดงแดงเลยอะพี่องค์นี้โอ้โหสุดจริงๆพี่
ใช่ รักรักต้องแดงแต่พบเห็นน้อยปัจจุบันเนี้ยไม่ค่อยเห็น
อือหือสวยจริงๆพี่
แล้วก็ปิดตาหลังกหลังตะแกรงจำนวนการสร้างก็ประมาณหนึ่งพันองค์
โอ
แต่สะดือ้เล็กประมาณห้าร้อยองค์ สะดือเล็กเป็นพิมพ์หลังแบบ
โอ้
พิมพ์แรก ที่วัดป่าสร้าง สะดือเล็กอะนะ
อืม
เพราะว่าสะดือเล็กเนี่ยต้นแบบของสะดือเล็กก็คือ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์กลาง ตอนที่ หลวงปู่กำลังทำพระกันอยู่ในวัดในสมัยนั้นนะ
อ่าพี่
พอดีว่าคุณบุญนาครู้จักคุณบุญนาคไหม
เคยได้ยินอ่านเคยอ่านพอเจอในหนังสืออะพี่
คุณบุญนาคเออ ใช่ใช่แกเข้าไปที่วัดไปธุระอะไรก็ไม่รู้แหละแล้วแกรู้ว่า ทางวัดอ่ะกำลังจัดสร้างพระปิดตาอยู่แกก็เลยไปขอดู
อืม
พอแกไปเห็นแกก็เลยแกแขวนพอดีวันนั้นน่ะ แกแขวนพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว พิมพ์กลาง ไปด้วยไงแกก็เลยถอดหลวงพ่อแก้วองค์นั้นน่ะให้อาจารย์แฟ้มดูแล้วก็บอกว่า เอาพระองค์เนี้ยไปเป็นแบบอย่าง ทำคือเอาไปทำบล็อกอ่ะเอาไปถอดทำบล็อกอ่ะก็เลยออกมาเป็น
อ๋อมาเป็นพิมพ์แบบ
เป็นเนี่ยออกมาเป็นพิมพ์
พิมพ์
สะดือเล็กเนี่ย
สะดือเล็ก ว่าแล้วทำไมทรงพิมพ์คล้ายหลวงพ่อแก้วเลยพี่
ใช่แล้วหลังจากนั้นน่ะ
อ่า
เขาก็จะพอพอออกมาเป็นพิมพ์สะดือเล็กหลังแบบใช่ไหมปรากฏว่าได้รับความนิยมมากในสมัยนั้นใครๆก็ถามหา เขาก็เลยทำเป็นหลังแบบต่อต่อมาอีก สามครั้ง
อืม
ครั้งแรกก็คือสะดือเล็กใช่ไหมครั้งที่สองก็คือสะดือใหญ่ปี สองพันสี่ร้อยเเก้าสิบหก ครั้งที่สามก็สองสี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้า
แล้วก็สองพันห้าร้อยหนึ่ง
ว่าแล้วทำไมสะดือเล็กได้รับความนิยมมากเพราะพิมพ์เหมือนหลวงพ่อแก้วเลยพี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วผงผสมผงหลวงพ่อแก้ววัดคือวันทั้งนั้นเลยอะพี่โอ้โห
คือพระชุดนี้ได้รับความนิยมทุกพิมพ์มันแหละตั้งแต่สมัยนั้นน่ะ
หายากทุกพิมพ์เหมือนกันนะพี่ว่าสร้างจำนวนแค่พันองค์หลักร้อยเองอะโอ้โห
หายากไอ้กบเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่จะแกะให้กบดูทีละองค์แล้วกัน
อย่างนี้พี่เก็บไว้นานยังครับพี่
พี่ก็เก็บเรื่อยๆอ่ะกบถ้าเจอสวยๆอ่ะ
โอ้โห
ถ้าใครมี ถ้ากบเจอสวยๆแบบเนี้ยกบก็เอามาขายพี่ได้
ได้เลยพี่ถ้าผมเจอผมจัดให้หมดนะครับพี่
เฮ้ยกบพี่ว่าพี่เอาอันนี้แหละ
ได้ครับพี่
อันนี้พี่ส่อง เข้าตาเขาเรียกว่าเข้าตา
คราวนี้ คราวนี้พี่ต้องเก็บดีๆนะเดี๋ยวเขาก็เอาของพี่ไปอีก
อัน เท่าไหร่นะกบเอาเท่าไหร่อันนี้
<laughs> อันนี้ผมเอาพี่แปดพันพอพี่
โอเคโอเคขอบใจมากกบ
ได้ได้ครับพี่